สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ เกม Free Fire นะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นกันเป็น part ที่สามแล้ว นะหลังจากที่ เราไม่ได้เล่น มาไม่นานมากนะฮะ ก็มีกิจกรรมใหม่นะฮะก็คือกิจกรรม Free Fire Academy นะครับก็จะเป็น เอ่อมีกิจกรรมแรกนะ Free Fire Pixie Bank นะฮะก็สามารถ เล่นได้นะฮะ ถ้าเราจ่าย ยี่สิบ เพชรเราก็จะได้ สองร้อย เพชรฟรีๆเลยนะฮะ ถ้าเราจ่ายปุ๊บนะฮะ เราก็ จะได้เพชรนะ ต้องเล่นตามเลเวลที่กำหนดนะ เราก็จะได้ สองร้อย เพชรนะฮะ กิจกรรมต่อมานะ เป็นกิจกรรม ของ Big Organic นะฮะ ก็เป็นกิจกรรม ที่เอาไว้ ผมก็ไม่รู้หลักการเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าถ้าเราซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นจากสี่เนี่ย เราก็จะสามารถเลือกตัวละครได้นะฮะ ถ้าเลเวลสิบเราก็จะ สามารถได้รับทั้งหมดสามชิ้น แล้วก็เลือกหนึ่งชิ้นจากสี่ชิ้นนะฮะ ก็คืออันนี้ได้รับทั้งหมดสี่ชิ้นนะ แล้วก็อันนี้ได้หนึ่งจากเจ็ด อันนี้ได้หนึ่งจากสี่ อันนี้ได้หมดนะฮะ ก็ไม่ค่อยรู้หลักการนะ ต่อไปเป็น ของ Top Lazy Roxy นะ ก็คือ เราสามารถใช้เพชร สี่ร้อย กว่า สามารถซื้อบัตรสร้างห้องได้นะฮะ จำกัด หนึ่งพัน ใบทั้งเซิร์ฟเวอร์ต่อวันนะฮะ ต่อวันพูดผิดนะฮะ แล้วก็ Free Fire เอ่อ Export อันนี้เป็นกิจกรรมของ มายาลาบนะ ก็สามารถ เอ่อผูก ไอ ดี เพื่อทำการรับตั๋ว Diamond Royale นะฮะ แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายนะ เป็นกิจกรรมสายฟรีโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็คือจะให้เรา เลือก จะให้เราล็อกอินนะฮะ ไป ถึงวันที่ สามสิบ นะครับ อ่า พอ สังเกตดูข้างล่างไหมฮะ มันมีไอ้นี่อยู่นะ มันมี สะสม point เพื่อแลกรางวัลฮะ ก็คือ เราต้องล็อกอินตามที่ข้างล่างเนี่ยกำหนดเราก็จะได้ เอาไปแลกรางวัลนะ ก็กดแลกรางวัลนะ มันก็จะมีรางวัลขึ้นมา ก็จะเป็น สิบ point นะ ยี่สิบ point นะฮะ แล้วก็ ยี่สิบ point สามสิบ point ได้แคโรลีนนะฮะ อ่ะ มีตัวละครด้วยนะ ก็สำหรับสายฟรีโดยเฉพาะเลยนะ มีลูกแก้วแรด้วยนะครับ
โอ้ยแต่ละมื้อกูก็อยู่กับ
ก็ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ นะสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะ มันสามารถเข้าผ่านทางรูปภาพได้แค่ตรงนี้นะ เพราะว่า ไม่รู้มันบั๊กหรือว่ามันอะไรนะ ก็เพราะว่ามัน ยังไม่เข้ามาฮะ เนี่ยมันมันกดเข้าไม่ได้นะครับ นะ อันนี้ผม login นะ login Free Fire ใครไม่มีก็ นะ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ เดี๋ยวเราไปดู สิ่งใหม่ๆที่เพิ่งอัปเดตเข้ามายัง Free Fire กัน ว่า มีอะไรมาใหม่บ้างนะฮะ ก็ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน Relax Zone นะฮะ นะ ก็มีไอเทมเข้ามาใหม่นะฮะ ก็คือเป็น ไอเทม ice wall นะฮะ ในโหมดโซนฟรีสไตล์นะครับ นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ ice wall เนี่ยจะอยู่บริเวณบ้านสีเขียวนะ แต่ว่า ice wall เนี่ยมันยังไม่อัปเดตเข้ามานะ มันอัปเดตมาแค่กล่องนะฮะ กล่องมันอัปเดตแค่เข้ามา แต่ว่าตัว ice wall ยังไม่เข้ามานะฮะ นี่กล่องมันอยู่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็กดใช้ อันนี้เป็นระเบิดแสงอยู่เลยนะฮะ แต่ว่า มันก็จะมี ในอนาคตมี ice wall แน่นอนครับ อันนี้ระเบิดแสงออกมาแล้ว แต่ว่า มันก็แล้วแต่เซิร์ฟเวอร์นะ บางเซิร์ฟเวอร์ตรงนั้นก็เป็นไอ ice wall นะ ก็คือมันมีกล่องมาเพิ่มค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ นะ คิดเหรอ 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 มันทำเจ็บ เรียบร้อย แตก ก็คือ เป็นสเต็ปเฉพาะเลยนะ เราสามารถเล่นสเต็ป ice wall ได้นะ ในโหมดโซนฟรีสไตล์ก็ได้นะฮะ เพราะว่ามัน ก็เพิ่งอัปเดตเข้ามานะฮะ มันไม่ได้อัปเดตมานานแล้วนะ มันก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาอยู่ ต่างเซิร์ฟเวอร์อื่นเนี่ย มันก็อัปเดตเข้ามาค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะฮะ โอเคครับ เอ้ย โอ้โห ก็เดี๋ยวเราไปดู อย่างต่อไปที่มาใหม่กันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรมาใหม่กันบ้าง นะฮะ ต่อมาเป็นสิ่งใหม่ นะ คลิปนี้ผมขอนับว่าเป็นการเล่น Free Fire อี พี สามแล้วกันนะ แล้วก็ นะ เพราะว่า เออ มันก็ เข้า Free Fire เหมือนกันนะมันก็เล่น Free Fire เหมือนกันนะ อ่ะกิจกรรมใหม่นะฮะก็คือ เอ่อสมัครสิทธิ์ขั้นสูงสิทธิ์ขั้นสูงใหม่นะฮะ เป็นสิทธิ์ขั้นสูง ที่ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะฮะ นะ มันก็จะให้เราเนี่ยกดอันนี้นะถ้าเรากด ถ้าเรากดสมัครสิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยเราก็จะสามารถได้กระเป๋ามาฟรีๆเลยนะฮะ นะ แล้วก็ กิจกรรม ห้องแห่งความคุ้มนะฮะอันนี้ก็ไม่นาน ไม่ มันก็ไม่ค่อยใหม่นะก็มี คนมา ไอ้นี่พอสมควรแล้วนะมารีวิว พอสมควรอยู่นะฮะ อันนี้ผมไม่ค่อยมีเพชรนะก็คือ กิจกรรมนี้นะฮะให้เราซื้อทาง ขวาเอ้ยทางซ้ายนะฮะเราก็จะได้รับทางขวาฟรีสองชิ้นนะฮะ อ่า ถ้าเราซื้อหมดเราก็จะได้รับทั้ง ถ้าเราซื้อฝั่งซ้ายหมดเราก็จะได้ฝั่งขวาหมดนะฮะ นะ เป็นกิจกรรมใหม่ที่ อัปเดตมาไม่นานนะครับ อ่า คราวหน้าเราจะมาทำ คิว แอนด์ เอ กันก็ได้นะครับแต่ว่า คลิปนี้ผมขอไลค์ถึงประมาณ เออสิบไลค์พอนะไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะก็ขอให้ถึงสิบไลค์นะ ก็สามารถถามมาได้เลยนะคลิปนี้เดี๋ยวเราจะถาม คิว แอนด์ เอ นะฮะว่า ผมมีข้อมูลอะไรบ้างนะฮะ ถาม คิว แอนด์ เอ นะ ก็กิจกรรมใหม่มาค่อนข้างเยอะนะฮะบอกไว้ก่อนเลย นะ
ม้าสั่งให้แกกลับไปเฝ้าร้าน
นะฮะ
ร้านหมู ก็นายติดกับเฮีย
นะ
ฉันดูต่อให้เอง
ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ อ่ะ แล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยมันไอ้นี่นะ ก็มีโจต้าโจต้าเออลืมบอกโจต้า โจต้าเข้ามาขายแล้วนะฮะในหมู่ในร้านค้านะฮะ โจต้าก็เปิดขายแล้วนะฮะ นะ พร้อมชิ้นส่วนฮะ โจต้า อ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ นะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย